เฮ้อเจนิสเอ้ยทำไมแต่งตัวแบบนี้แล้วเฮียเห็นก็แบบ
ทำไมคะ
อยากดูอยู่แค่คนเดียวอะ
เราต้องเข้าสังคมค่ะ
เฮียแต่งตัวแบบนี้เหรอเฮีย
เอาไม่ใช่สูทเหรอคะที่ถือมาเมื่อกี้ก็คิดว่าสูท
ไม่ใช่สูทค่ะ
อะไรคะ
เฮียกลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยจะมามองหนูไง แล้วมันก็จะดูไม่ดี
อ๋อ ว้าว
โอ้ยไอเฮียเฮีย
ไอเฮีย
ไอเฮีย
ไอ
ไอเฮีย
เฮีย
เฮีย
เรียกดีๆสิหนู
เฮียในร้านผมมีกล้องวงจรปิดเฮียมาทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ฮะ ปิดแม่งไปสิ
โอ้ยเฮียสวัสดีครับ
มีเงินซื้อได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับเฮีย เพื่ออะไรเดี๋ยวถามก่อนเพื่ออะไรไม่คือก็ไม่ได้อะไรเพื่ออะไรมึงตอบเพื่ออะไรมันไม่มีสาเหตุ
ไม่มีเหตุผลคนรวยทำอะไรก็ได้เนาะ
พี่คะไม่เชิญหนูนั่งเลยเหรอคะ
อะไรนะ
เชิญหนูนั่งไหมคะ อ๋อพี่เขาจะเชิญเอง
ไม่ใช่
ค่ะ
รำวงกันหน่อย
รำวงอย่างนี้ค่ะ
แล้วแต่ freestyle freedom จ้ะ
ตาย <laughs>
อะไรก็ได้
ผมว่าถ้าอย่างนี้ไม่ต้องถึงร้านผมไปที่อื่นก็ได้นะครับผม
ผมจองโต๊ะไว้ที่นี่
เชิญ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 นะครับเชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือ
สักทีสักที
ถึงสักทีใช่ไหมคะพี่ตา
เมื่อไหร่หนูจะขายชุดนอนให้กับเฮียสักทีอ่ะฮะชุดนอนเนี่ยเมื่อครั้งก่อนเนี่ยรอประมูลอยู่นะเนี่ย
จะขายทำไมล่ะคะพี่ตั๊กก็เห็นอยู่ทุกวันนะคะ
โอ้เป็นบุญเลย เอ้ยสมพรปากสมพรปาก
เฮียครับ
ฮะ
ใครอ่ะ
เฮียก็ไม่กล้าจะมาพูดจะมา show off หรืออะไร
จริงๆใคร แม่เปลี่ยนหน้ามาไม่เคยซ้ำเลยเดือนที่แล้วมาคนวันนี้มาอีกคนเลยนะครับเฮ้ยไม่ต้องเขินกูหมายถึงผู้หญิงนี่
เฮียเป็นใคร
พี่อย่าพูดสิคะ
ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น
หลอกเฮียหรือเปล่าเนี่ยหนู
ไม่เคยหลอกเลยค่ะ
เฮีย นี่เฮียไปหาร้าน Exact เจอเนี่ยช่วยย้อนยุคดิ วันนี้นะฮะผมบอกเลยว่าที่เฮียจองเอาไว้เนี่ยเอาแบบ private
private สองคน
ส่วนตัว
ส่วนตัวเลย
แล้ววันนี้ครับเชฟของเราเป็นเชฟระดับโลก
chef's table ใช่ไหม
เชฟเทเลทับบี้
จะบ้าหรือไง chef's table
เป็นเชฟระดับโลกผมบอกเลยระดับ5ดาวได้รับรางวัลบิสโตน
บิสโตน
มิชลินไม่ใช่เหรอ
อันนี้เขามีสัญญากับบิสโตนอยู่ฮะ
อ๋อโอเค
ใช่เชฟเมธาแต่ว่าป่านนี้ไม่มาตรงไหนรถติดบนทางด่วนฮะ
พี่คะพูดถึงเรื่องรถอยู่หรือเปล่าคะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อไม่ใช่เฮียเหรอ เฮีย tie-in มาสองฉากแล้ว
เฮียเฝ้าแฟนเฮียไว้
นึกว่าเฮียไง ตอนนี้เฮียเหวออยู่ตอนเนี้ย
โอเคเดี๋ยวผมมา
พูดถึงเรื่องรถกันอยู่หรือเปล่าคะ หนูขอแนะนำรถสุดเท่คันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo Double Cab Z Edition ที่มาพร้อมการแต่งชุด Drift Package ตกแต่งสไตล์ sport racing เสริมภาพลักษณ์ด้วยอุปกรณ์ตกแต่งกันชนหน้าและบันไดข้าง จัดทรงโหลดช่วงล่างให้ดูโฉบเฉี่ยวโดนใจวัยรุ่นสายซิ่ง และผู้ที่ชื่นชอบการแต่งรถแนวสปอร์ตจัดเต็มค่ะ
แต่งเท่สไตล์สปอร์ตขนาดนี้นะคันนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อพี่จริงๆนะครับเนี่ย
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมาพร้อมกับความซิ่งแบบดุดัน ด้วยกระจังหน้าสีดำเมทัลลิก ไฟหน้ารมดำแบบไบบิน LED ล้ออัลลอยเลนโซขนาด 18 นิ้ว สติกเกอร์ตกแต่งรถสุดเท่ และยังมีช่องเก็บของ cool box ที่ช่วยเก็บรักษาความเย็นจะขับใกล้ขับไกลก็เติมความสดชื่นได้ตลอดทางเลยนะคะ
ถ้าของแต่งจะเพียบขนาดนี้นะพี่พร้อมซิ่งแล้วนะน้อง
สนใจทดลองขับ Hilux Revo Double Cab Z Edition พร้อมเผยแพร่อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็นไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ สแกนสอบถามรายละเอียดที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
แม่น้องครับใครจอใจไหวแล้วครับทั้งเท่ทั้งซิ่งทั้งสปอร์ตงั้นหนูจัด Hilux Revo Double Cab Z Edition มาให้พี่เลยคันหนึ่งนะครับพี่จะเอาไว้ขับเวลามาทำงานที่ร้านครับผม
จัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวว่าพี่จะไปจ่ายตลาดด้วย
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ขับเข้าร้านเลยเฮียครับเฮียในฐานะที่เฮียเป็นลูกค้าดีเด่นเดี๋ยวถ้าเฮียทานครบ3ครั้งนะครับผมจะทำบัตรรับประทานเศษอาหารฟรี3ปีให้เฮียเลย
บ้าหรือเปล่าหนูทานอาหารสิ
ทานอาหารครับผมในช่วงการต่อจากนี้ไปจะจูงมือผู้สูงเกียรติทุกท่าน มาพบและสัมผัสกับเชฟเมธา
ซ้ายขวาซ้าย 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 ซ้ายขวาซ้ายแถวหยุด ร้านอาหารของผมในครัวของผมต้องมีระเบียบมีวินัยทั้งหมดแถวตรงหมดปากกันกันว่าแถวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 2
นี่เชฟคนกลางมั่วนะเชฟพร้อมไหม
พร้อมครับทั้งหมดแถวตรง ตามระเบียบพัก เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถามลูกค้าก่อนว่าเขาอยากจะทานอะไร
เชฟ อันนี้ก่อนที่ตอนนั้นที่เชฟมาสมัครร้านผมอะเชฟ เป็นเชฟแชมป์โลกจบมาจากที่ไหนนะ
กระดองเบอร์
ประเทศอะไร
ฝรั่งเศสครับ
เกี่ยวกับการทำอาหารประเภทไหน
พวกพิซซ่า
พิซซ่านี่ใส่อะไรบ้าง
ก็จะมีแป้งแล้วก็มีกระทะกลมๆใส่แป้งลงไปใส่น้ำตาลโรยงาแล้วก็มะพร้าว
แว่น้ำมันถังแตก
เขาเรียกพิซซ่าฝรั่งเศส
อ๋อเหรอ
คุณนี่ตลกดีอะเนี่ย
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดี
หวัดดีจ้ะ
ไม่ทราบว่าทั้งสองท่านอยากจะทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อยากทานเจ็ดสาวน้อยสุกรค่ะ
มันคืออะไรครับ
เจ็ดสาวน้อยคืออะไรคะ
น้ำตก
ใช่ค่ะแล้วสุกรล่ะคะ
หมู
ค่ะรวมกันเป็นอะไรคะ
เจ็ดสาวน้อยสุกรน้ำตกหมู
มีแต่ระเบียบ
ท่านชายเหรอครับ
บอกสิ บอกสิ
เมธาครับ
กับมองตัวเรบุ
มองอะไรนะฮะ
บอกได้มาสิ
เอาอะไรมาสิเอาอะไรนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำอาหารนะ
ภาษาฝรั่งเศสบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนดีผมขอที่เหลือเลยกัน
เอาอะไรครับ
ชูชีก็อดซิลล่า
หางใหญ่ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะชูชีก็อดซิลล่าไม่ได้จริงครับ
ก็อดซิลล่าหมด
ก็อดซิลล่ามีแต่ชูชีหมดครับ
โอ้ยอุ้ยสอบไม่ทัน
หยอกเล่นครับผมอยากจะให้ลูกค้ามีรอยยิ้มมีความสุขก่อนที่จะทานอาหารที่แสนจะอร่อยแต่ก่อนที่จะทานอาหารหลักของเรานะครับผมขอทำเมนูพิเศษมาให้ลูกค้าได้ทานกันเล่นๆก่อนแล้วกันนะครับ
เรียกน้ำย่อยนะ
ค่ะ
บทเท่าต้อง แบบว่าเจียงขวดเจียงเพื่อกระทะไปเลยอาหารแบบนี้ทุกคนไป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 ครัวไป
เดี๋ยวที่พูดเมื่อกี้คืออะไร
บอกทุกคนเตรียมตัวใครมีหน้าที่ทำอะไรเชฟหนึ่งเชฟสองใครตั้งกระทะใครเตรียมอาหารไปเปิดครัว
เอาทำไมสองคนนี้มันยืนหน้าเหลออยู่เงี้ย
Table
ขออีกรอบนึง
โอ้โห ขยันขอไอ้เวรเลย บทเจ้าต้องเป็นแบบนี้ใครเชฟหนึ่งเชฟสองเรื่องใครเจอมาตั้งเชฟอาหาร ไปทุกคนไปทำหน้าที่ไปทำหน้าที่ของตัวเอง
อันนี้คือ ทำไมหลังๆเบาลง
เส้นเสียงจะแตกครับผมเอาทุกคนแถวต้องทำงานได้เปิดครัว
แป๊บหนึ่งนะ คุณเป็นออฟพงษ์พัฒน์หรือไงฮะ
ต้องสะอาดครับเดี๋ยวต้อง
รักษาความสะอาดมาก
ที่ถุงแตกวะน่ะ
อันนี้ใส่แว่นอยู่ไหมคะ อุ้ย
อันนี้รสดีหรือรังแค
คุณผู้หญิงครับ
ค่ะ
จะใส่ผมเพิ่งสระไหมครับ
ผมเพิ่งสระ
ครับ
อะไรฮะ
หัวหอม
ใส่ก็ได้ค่ะใส่ให้หมดไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อผมเพิ่งสระนี่คือหัวหอม
ครับผม
อ้าวแล้วอย่างอันนี้
แป้งที่ดูดน้ำครับ
อะไรแป้งที่ดูดน้ำ
แครอทแครอท
นี่โอ้แครอท
แป้งแคร์
อันนี้อะไร
ที่ดูดน้ำหลอด
อ๋อ ขนมนึ่งจีนครับ
อะไรขนมนึ่งเมืองจีน
มันโถ
เดี๋ยวใช่เหรอ
ใช่
โอ้ยมันเล่นตลกมึงก็ไม่ต้องไปจริงจังอะไรขนาดนั้นหรอก
ไอ้เหี้ยมันไม่ต้องจับผิดกูงั้นแหละ
คุณเป็นเชฟอย่าพูดไม่ดี
ผมเจ้าของร้าน
พร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเชฟแจ๊ดครับขอเช็ค เชฟหลุย
ครับ
เชิญนี้
ครับ
นี่อะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้ถ้วยครับ
ก็รู้ว่าถ้วยแต่ในนี้อะไร
ไข่ไก่ครับ
ไม่ใช่อันนี้อะไร
อ๋อเปลือกไข่ครับ
แล้วมึงใส่ไปทำไมเปลือก
อ๋อให้มันกรอบครับ
แล้วใครจะไปกินได้
ถ้ากินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป
พูดง่ายอย่างนี้เหรอฮะ
ทำไมครับ
คุณอยู่ร้านอาหารผมคุณทำสกปรกงี้เหรอไปทำอะไร ไป
ขอโทษด้วยนะครับน้องเจนิสพอดีเขาอาจจะเพิ่งเปิดร้านกันใหม่หรือเปล่า
ขออนุญาตนะคุณลูกค้าผมปล่อยให้ทำอย่างนี้ไม่ได้จริงๆนะเสียหายครับ
ค่ะ
ใส่อะไรบ้างนะครับ
เอาแครอทอะค่ะ
ใส่เองเลยครับอยากใส่เท่าไหร่ใส่เลยครับ โอเคครับหอมใหญ่ใส่ไหมครับ
ไม่ใช่หอมใหญ่นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อ้าวลืมแล้วเมื่อกี้อะไรนะ
ผมเพิ่งสั่ง
ผมเพิ่งสั่งครับผมโอเคชอบรสจัดไหมฮะ
ชอบมากค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวใส่
ผมร่วงหมดหัวเลยเนี่ย
ทอดได้เลยครับ
ผมไม่รู้ว่าผมจะตียังไงนะ
เราเขาผสมมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ผสมแล้วแต่มันไม่มีที่ว่างเลยครับเพราะว่าเชฟหลุยน่าจะทำผิดสูตรนะ
เชฟหลุย
ครับ
เชิญนี้หน่อยครับ
ครับ
นี่อะไรเนี่ย
ถ้วยเหมือนเดิมนะครับ
คุณพี่ ผมเฮดเชฟคุณกินอะไรมาเดี๋ยวขึ้นใส่ผมเนี่ย
ได้ครับผม
แล้วคุณแล้วใส่อะไรมาไข่อยู่ไหนอะ
ไข่อยู่ข้างล่าง
ผมว่ามันผิดสูตรหรือเปล่าเนี่ยไปคิดสูตรมาใหม่เหรอ
อันนี้เป็นความต้องการของลูกค้าครับ
ไม่ได้นะผมปล่อยไม่ได้เลยเอาสูตรที่ทางร้านเตรียมไว้ดิคุณจะไปคิดสูตรเองได้ยังไงฮะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย แม่งจะตีด้วยถังแก๊สอีก ไปทำมาใหม่ไป โอ้โหบีบมือเดียวด้วยเซียนอย่างเซียน เราไม่ใช่โลหะ
ไข่ทรงเครื่องเหรอคะ
ครับผม
เดี๋ยวเสียรสชาติ
โอเคทอดได้ครับ
ร้านอะไรวะ
เดี๋ยวนี่ไข่ใบเดียวมึงใส่น้ำมันขนาดนี้เลย
สูตรเขาคุณหลุย
นี่มึงจะทอดปลาหรือไงวะ
โอ้โหเงียบเชียบ
ไม่ฟูไม่เฮียอะไรเลย ฮะ
มันค่อยๆขึ้นครับไอ้ต้องสุกข้างนอกข้างในครับ
โอ้ยสุมไฟอะคะอันนี้สุมไฟ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยไหมครับเฮีย
เฮียจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
ได้แป๊บเดียวฮะ
ฮะเชฟ
นี่ครับมาแล้วครับ
เฮ้ย หอม กินได้เหรอ
ขอผสมหน่อยนะครับ
เมนูใหม่จากทางร้านครับไข่ลาวาฮะ
ลองชิมดูหน่อย
คุณบ้าหรือเปล่า
ทำไมครับ
ใครจะกล้ากินนะฮะ
คุณไม่ลองฝีมือเชฟหน่อยเหรอฮะ
เลอะเทอะ
คุณลองชิมหรือยังฮะ
เชฟจอมปลอมนี่หว่าคุณนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะ
คุณกินได้จริงเหรอเนี่ยเชฟฮะ
ผมลองเองครับ
เชฟ
คุณกล้าเหรอ
เชฟ เชฟ
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะเชฟ อาการยังดีอยู่ไหมคะ
คุณคิดยังไงถึงทำเมนูนี้ออกมาให้ลูกค้า คุณคิดจะทำลายร้านผม
ว่า
ใช่ไหม
ผมไม่ได้คิดจะทำร้ายครับผมทำสุดฝีมือแล้วครับเชฟ
ขอบสุกแต่ตรงกลางไม่ใช่เลย คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณทำได้ยังไงฮะ กินได้ไหม คุณกินได้ไหมกินได้ไหม กินได้ คุณก็กินไม่ได้ กินได้ไหมเคี้ยวไหมเคี้ยวให้หมด กินได้ไหมมึงกินได้ไหมมึงกินได้ไหมเอากินได้ไหม กินได้ไหม กินได้ไหม
ผมกินได้ กินได้ผมชอบรสแบบนี้
มาสิ้นดี
ขอประทานไปคุณลูกค้าด้วยวันนี้ผมทำอาหารให้ลูกค้าทานไม่ได้จริงๆผมขอโทษ
ฟังนะจะตบอะตบเลย ก็ลุ้นมาจะออกเมื่อไหร่คอมันก็จะปวดละทีเนี้ย
ผมไล่คุณสองคนออกออกไป ออกไปจากร้านผม ผมขอโทษด้วยครับ ปิดครัว
ปิดไปเลย
เฮียครับผมขอเช็คบิลครับ
กูสองคนยังไม่ได้กินอะไรกันเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เช็คบิลกูนี่เหรอ
ผมเข้าใจครับ
มึงบ้าหรือเปล่าฮะ
เฮียครับผมเข้าใจว่าเฮีย ยังไม่ได้รับประทานอะไรร้านผมเลย service charge ครับ
ค่าอะไรคะ มีอะไรที่ service คะ ยังไม่มีนะคะ
เอ้าค่าแอร์ครับช้อนทุกสิ่งทุกอย่างค่าโชว์จากเชฟเมื่อกี้ครับเมื่อกี้คือการแสดงเล็กน้อยจากเชฟของพวกเราครับ
โหบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ
เมื่อกี้ทีมงานเชฟสามเกลอหัวแข็ง
ไม่จ่ายหรอกเว้ยเฮ้ยหลอกลวงลูกค้าเจนิสกลับบ้านดีกว่า
กลับเลยเหรอคะ
กลับเลยกลับเลยไปร้านอื่นไป
แล้วกลับเฮีย
อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้หนูกลับบ้าน
กลับไปทำอะไร
จะกลับไปดูชุดนอน
นี่มึงจะเอาให้ได้ใช่ไหมชุดนอนเนี่ย
ต้องเอาให้ได้แล้วรอบเนี้ยเดี๋ยวพี่ขอประมูลได้ไหม10 ล้านขายบ้านขายช่อง
พูดแล้วนะ10 ล้านพูดแล้วนะ
พูดเล่นไปกลับบ้าน
พูดแล้วนะ10 ล้านเว้ย
ก็มาดิคร้าบ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ